ร็อกรับพักผ่อนน้อยทำตอบคำถามไม่ได้กำลังกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์เป็นอย่างมากจากกรณีร็อกขวัญลดา Miss Tiffany Universe 2020 The Next Level ในขณะที่เจ้าตัวกำลังเดินสายขอบคุณสื่อและได้ให้สัมภาษณ์ถึงปัญหาของสาวประเภท 2 ที่เกิดขึ้นและยังไม่ได้รับความเท่าเทียมคืออะไร ซึ่งก็ทำเอาสาวร็อกนั้นถึงกับตอบคำถามนี้ไม่ได้และโยนไมค์ให้รองตอบแทน ซึ่งก็ทำให้หลายคนออกมาวิพากษ์วิจารณ์เป็นเสียงเดียวกันว่าร็อกทำหน้าที่ไม่สมมงเลยทั้งที่เจ้าตัวก็เป็นกระบอกเสียงของสาวประเภท 2 ด้วยซ้ำแล้วแบบนี้จะไปสู้นางงามในเวทีระดับโลกได้อย่างไร ซึ่งก็ทำเอาบางคนถึงกับออกมาพูดว่าให้ปลดมงร็อกให้กับรองไปเลยทีเดียว ล่าสุดร็อกก็ได้ออกมาชี้แจงถึงประเด็นดังกล่าวแล้วว่าในช่วงเวลาที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นเป็นเพราะว่าตนพักผ่อนน้อยเนื่องจากเดินสายพบสื่ออย่างต่อเนื่องทำให้ตนเองมีร่างกายที่ค่อนข้างเหนื่อยล้าในเวลานั้นก็เลยดูเบลอๆไป ส่วนกระแสดราม่าก็มองว่าขึ้นอยู่กับความคิดของแต่ละบุคคลที่มองว่าพออยู่บนเวทีแล้วตอบดีแต่พอมาเจอคำถามหน้างานกลับตอบไม่ได้คือในรอบ final นั้นเราก็เต็มที่มากๆยืนยันว่าไม่มีการล็อกคำถามในรอบ final แน่นอนเพราะถ้าหลุดออกมาเราอาจจะตอบได้ดีกว่านั้นก็ได้